Hey, what's up, guys? ดูนี่
ฮัลโหล
คือเกิดเรื่องขึ้นว่า เรานั่งจากกรุงเทพมาลพบุรี เราจะกลับบ้าน
ใช่ ตอนแรกเราจะจงใจให้มาถึงภายใน5 โมงเว้ยแต่แบบ
เออ
เราได้นั่งอีกรอบหนึ่ง
เออ
เราก็เลยแบบ เป็นอย่างนี้
เราก็เลยเป็นอย่างนี้ แล้วคุณพี่ก็นั่งอยู่ดีๆ
นักท่องเที่ยวที่หลงทาง
แล้วก็กระดาษอะไรก็ไม่รู้ก็ปลิวมาใส่หน้านาง
ใช่
แล้ว ก็ต้องมาล้างหน้า แล้วก็เมื่อยมาก แล้วเราก็อาจจะหารถกลับบ้านไม่ได้
เดี๋ยวฉันโทรหาเธอ
แบบ Shout out to her นะคะ ทุกคน เอ้ยจริงๆ วันนี้มีงานฤดูหนาวด้วยนะ
Yes ได้ค่ะ
เราต้องหาที่ฝากกระเป๋านะทุกคนเพราะว่า
ฮัลโหลนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับจินเซียนะ
Welcome เฮ้ยเมื่อวานฉันได้ยิน
ได้ยินนะ
นอกจากแฮปลุมแฮปคอนดอมเนี่ย เขามีแฮปผัดไทยแฮปผัดนู่นผัดนี่นะเมื่อวานเนี้ยเดินกันอยู่อะ
ฉันรอมา
เออฉันแบบ
เธอฉันไหน
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ
สิ อ่ะทุกคนวันนี้เราก็จะบอกว่า
เออ
เราลงจากรถไฟ
หันหลังให้เขาดูนิดนึงสิ นู่นให้เห็นนู่นด้วย
เจ็บไหมยัง
อะไรว่าเจินเหมือนยาวไปว่าอะไร
เป็นอย่างไรบ้างคะ
<laughs> วิดีโอนี้จะมีกี่ภาษา ถึง
สาม
สามทุกคนเรามีเวลาเดินถึง3 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับบ้าน
ทำไมเราไม่ข้ามถนนเนาะ อ๋อเป็นสะพานลอย
สะพานลอยก็มีถ่ายคลิปอยู่ อยากให้เขารู้ว่าเป็นคนแบบไหน
不是
เออ แล้วคือทุกคน อันนี้คือโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะ ที่เขาจัดงานฤดูหนาว มันก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าแบบ คือมันมีงานอ่ะ มันก็ต้องมีคนมาถ่าย vlog อย่างนี้อยู่แล้วปะ หรือมันแปลกวะไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
เฮ้ยสกา
คนอื่นเขาก็ถ่ายกันเยอะแยะ เราก็แค่มี gimbal แค่นั้นเอง
โอ้ยร้อนมาก so hot อะรู้ไหม
อุ้ยกินปลาหมึกย่าง
ฉันแบบ รู้ตัวแล้วเมื่อกี้ฉันจะบอกว่าฉันไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหมแล้วก็แบบฉันไปล้างหน้าเฉยๆแต่ว่า ฉันอะ <laughs> ฉันไม่ได้เข้าห้องน้ำไปชี้ช่อง แล้วตอนนี้ฉันก็ปวด
จ่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวจ่ายคืนฉันยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้จ่ายเธอ ทุกคนเรามาซื้อบัตร พี่คะมีที่ฝากกระเป๋าไหมคะ มาแล้วทุกคน ผู้ประสบภัย มันมีอะไรบ้างวะซื้ออะไรกินได้บ้างเนี่ย เราอยากเล่นอ่ะไอ้อันนั้นอ่ะไอ้ Space War อะไรนั่นอ่ะ อยู่ถ้าเราขึ้นไปถ่ายบนนั้นมันจะได้ปะ เราไม่รู้ว่าเราจะเดินถึงไหนนะทุกคน จีน่าไม่ได้อยากซื้ออะไรเราก็ไม่ได้อยากซื้ออะไรเลยรถกลับ ซื้ออะไรนะ ซื้อรถกลับเลย ตอนนี้เราได้ไอเดียแล้วว่าเราจะกินอะไร เราจะกินอะไรนะจีน่า เมียนเถี่ยวเมียนเถี่ยว เมียนเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วเราฟังเลยครับพบกันในเบรกหน้า อีกสักครู่ครับ
ทุกคนมีความคิดเห็นว่าเราควรออกมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วขี่กลับแก๊กๆกลับบ้านดีไหม
เป็นร่มนะคะ
จริงปะจริงปะ
ตู้ไปรษณีย์
ปุ้มปุ้ย เจ้าของกล้อง
ถือนี่อยู่
คือเขาแบบถือกระเป๋าเราก็เลยแบบต้องถือกล้องอะไรประมาณนี้สลับกัน
สลับกัน
แล้วตอนนี้ก็คือแบบเราหาร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ปะแล้วแบบเรายังไม่เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคนแล้วแบบซึ่งเราแบบหิวก๋วยเตี๋ยวมากๆแต่ถ้าเราเจอเราก็จะแวะทันทีแวะกันเถอะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวปะ
แล้วสั่งตรงไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่เหรอ แล้วเอา
ยังไงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่เอาจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ถามเขาดีมีปะ เอาก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีก๋วยเตี๋ยวไม่มีก็ต้มยำเหรอ
ไม่โย
เอาเหรอ
ทุกคนเราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่แบบ มันแบบ
แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออใช่ มันไม่ใช่ต้มยำเว้ยแล้วแบบ เราไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เราตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยากรู้ว่ามันจะได้ยินเสียงไหม แต่มันน่าจะได้ยินอยู่นะเพราะว่าอันนี้มันตัดเสียงรบกวนได้
คือจะบอกว่าตัดเสียงรบกวนเสร็จปุ๊บ เสียงเราหายไปด้วยเลย ทุกคนเรารู้สึกว่าเราแบบ เดินหาร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เรามาเจออะไรกันก็ไม่รู้ ใช่ไหม แบบเจอแต่ร้าน
แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีแต่ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำไม่ใช่อะไรวะก๋วยเตี๋ยวน้ำดังๆใช่ไหม
อ๋อใช่ ทิ้งละ
แกเราวนอยู่ที่เดิม
เหรอ นี่ค่ะ
มันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ ไม่อยู่เลย
ถามเขามีต้มยำไหมถาม
ถามค่ะเดี๋ยว
นี่ไง
เอาเตี๋ยวต้มยำไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไหม
Yeah, baby!
อ๋ออยู่
ทุกคนเราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ได้ผ่านไปไหน
Oh my god อันนี้ทางของร้านเหรอ เออตรงนี้มันเงียบดีอ่ะ เออ มันจะมีทางไปตรงนี้ แล้วมันเป็นห้องน้ำ แกฉันยังจำได้ฉันเดินไปตรงนั้นใช่ปะ ตรงทางขึ้นอ่ะ
ฮัลโหล daddy
Oh my god hi
ว้าวเมียนเพียวเมียนเพียว
เพื่อนคนไหนอ่ะ
เมียนเพียวคนที่เอาปลาเมื่อวาน
อ๋อ
ว่า เธอจะบอกเมื่อเช้าอ่ะฉันตกรถไฟ
<laughs>
ฉันจะมาพยายามมาให้ถึงลพบุรีภายใน5 โมง แต่สรุปฉันได้มาอีกรอบหนึ่งซึ่งมาถึง1 ทุ่ม 40แต่ฉันตกรถไฟ คือแบบรถมันติดอะนั่งรถไปลงอะไรนะสุขุมวิทปะ นั่งเรียกแก๊ปอะไปลงสุขุมวิทอะจาก5 นาทีอะนั่ง2 ชั่วโมงกว่าจะถึงรถติดมากมากเลย เพื่อนด้วย
นางบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปกับสาวเหรอ
ไปกับสาวแล้วก็ไปกับเพื่อนแล้วเขาก็อยากเห็นหน้าไง เลยมาเข้าเรียนได้
อุ้ย แต่ว่าฉันหน้าเหมือนพ่อฉันนะฉันไม่แปลกใจเลย
มาตักปลา แล้วได้ไหม
ฮะ
ได้ปะ
ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
ขับมอเตอร์ไซค์มันก็เดินได้แค่นั้นจริงไหม
เออ
ก็ได้ถึง3 ทุ่มใช่ปะ
เราจะไปดูกันว่าสิ่งนี้คืออะไร อุ้ยทุกคนมวยเว้ยโอ้ไม่เอา no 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 not doing that
เสด็จพ่อให้เป็นไปถึงชีวิต
ตอนนี้เราก็มารอ น้าของจีน่านะทุกคน นี่เรากำลังเดินไป หา คุณน้าของจีน่านะคะ เจอรถน้าแล้วทุกคน โอเค วู้